สวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟนโยกังวันนี้ก็กลับเข้าสู่เกมโยกังกันอีกเช่นเคยช่วงนี้นะครับก็จะเป็น buff ปาร์ตี้นะครับ buff ปาร์ตี้เนี่ยมันก็ควรที่จะมีปาร์ตี้ถูกไหมครับวันนี้ผมจะมาสอนนะครับ trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ เวลาเราปาร์ตี้กับคนอื่นเนี่ยนะครับแล้วเวลาเพื่อนหลุดเนี่ยเราก็ต้องมาคอยนั่งรับนะครับสมมุติว่าคุณตี้8ตัวเนี่ยนะครับคุณตี้8คนเลยนะแล้วพอเวลาหลุดอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ทักมาบอกว่าหลุดครับรับผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีวิธีการทำนะครับตั้งกล่องบอทนะครับให้ตั้งรับคนในตี้อัตโนมัติในที่นี้ก็คือสมมุติว่าเราเป็นหัวตี้เนี่ยตัวเนี้ยตัวเฟี้ยวบรรลัยเนี่ยหลุดออกไปหลุดออกจากตี้ไปเน็ตหลุดเน็ตตัดพอเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องมาคอย รับปาร์ตี้ใหม่แต่มันมีวิธีการนะครับที่จะเหมือนว่าเชิญปาร์ตี้ไปอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องเฝ้าจอเลยนะครับใครหลุดก็คือเข้ามายืนรอเดี๋ยวตัวหัวเนี่ยมันจะเชิญปาร์ตี้ไปอัตโนมัติบางคนก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่บางคนไม่รู้วันนี้ผมก็จะมาสอนละกันนะครับนิดหน่อยแต่มันก็ทำให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยสมมุตินะครับผมตี้กับตัวนี้ผมลองเชิญปาร์ตี้ไปก่อน ผมตี้กันอยู่แบบนี้นะครับแล้วอีกคนนึงเนี่ยตัวหมออีกคนนึงสมมุติว่าหลุดออกจากปาร์ตี้ไปหลุดออกไปแล้วนะครับหลุดตี้ออกไปแล้วตี้หลุดออกไปแล้วเราจะทำยังไงให้มันเชิญไอตัวหมอเนี่ยไอตัวเฟี้ยวบรรลัยเนี่ยเองอัตโนมัติสมมุติว่าเราเป็นหัวนะครับเราก็มาที่นี่เลยครับตั้งกล่องมังกรนะครับใครที่มีกล่องเทพจุติก็ได้ไม่จำเป็นต้องกล่องมังกรนะ เปิดที่การตั้งค่าเลยนะครับแล้วก็ไปที่อื่นๆนะครับไม่ยากไปที่อื่นๆคุณเห็นคำว่าช่องสนทนาไหมครับ ช่องสนทนามันจะมีคำว่าเซตกดเซตที่ช่องสนทนาเลยนะครับนี่ช่องสนทนาแล้วเซตแล้วจะช่องเราก็เริ่มจากช่องหนึ่งนะครับจะให้เชิญกี่คนก็ตามนั้นเลยแล้วก็พิมพ์คำสั่งนะครับนี่ฮะปาร์ตี้นะครับทับปาร์ตี้นี่ slash party นะครับนี่ ปาร์ตี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปาร์ตี้แค่นี้อันนี้คือเราจะเชิญคำสั่งอัตโนมัติเพื่อเชิญไอตัวเฟี้ยวบรรลัยเนี่ยเข้าตี้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องวิ่งมาจอเลยเพื่อมารับเขาเวลาหลุดนะครับ เราก็กดนี่สนทนาเซตนะครับแล้วก็นี่มาพิมพ์คำสั่งตามผมเลยปาร์ตี้เว้นวรรคเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวละครนะครับที่เราจะรับเข้าตี้อัตโนมัติผมจะรับตัวเฟี้ยวบรรลัยก็พิมพ์ชื่อไป slash party นะครับ แล้วก็เว้นวรรคเฟี้ยวบรรลัยน่าจะถูกแล้วนะครับแล้วก็กดติ๊ก อ่ะกดติ๊กนะครับกดติ๊กด้วยกดติ๊กให้มันเหมือนติ๊กถูกครับปาร์ตี้เว้นวรรคเฟียวบันไลนี่ครับตามนี้เลยตามนี่คือชื่อตัวละครนะ แล้วเราก็มาตั้งค่าสามารถเนี่ยกรอกได้300ถึง999เท่านั้นวินาทีวนซ้ำเนี่ยก็คือนะครับมันเป็นข้อความสนทนานะครับมันเป็นข้อความสนทนามันจะ หมุนเวียนไปเรื่อยๆอ่ะเราตั้งน้อยสุดก็คือ300วิใน300วินาทีเนี่ยมันจะสั่งคำสั่งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันกดติ๊กด้วยนะครับ300วิคือต่ำสุดมันต่ำกว่านี้ไม่ได้ละนี่ครับคุณจะสมมุติว่าคุณจะรับ สมมุติว่าคุณตั้งไว้เลยนะในตี้คุณมี8คนเนี่ยคุณก็ตั้งเลยปาร์ตี้เฟียวบันไลปาร์ตี้เฟียวบันไล2อะไรเงี้ยเรียงกันมาเลยนะทุกคนแต่คนที่ตั้งเนี่ยควรจะเป็นหัวตี้นะครับต้องเป็นหัวตี้นั่นแหละนะเราตั้งตามนี้300วินาทีคือไวสุดก็ตามนี้เลยครับติ๊กติ๊กด้วยบันทึกนะครับแล้วก็ปิดไปแล้วก็ กดคำนี่ติ๊กสนทนาแล้วก็บันทึกกล่องด้วยนะต้องเปิดคำว่าสนทนาด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ครับโอเคเห็นปะมันก็จะตั้งนี้ปาร์ตี้เฟียวบันไลพิมพ์ชื่อถูกไหมต้องพิมพ์ชื่อให้ถูกด้วยนะ300วินาทีแล้วก็กดติ๊กนะครับติ๊กสนทนา บันทึก พอบันทึกแล้วเวลาคุณก็ตั้งเปิดกล่องปกตินะครับเปิดกล่องปกติ พอคุณตั้งเปิดกล่องไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับในเวลา300วิเนี่ยมันก็จะวนลูปนะครับ ตามคำสั่งที่เราไอ้นี่ตั้งไว้เดี๋ยวดูนะครับนี่ผมจะไม่เชิญปาร์ตี้ตัวเฟียวบันไลเองนะจะให้มันเชิญอัตโนมัตินะครับโดยการเปิดกล่องเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเชิญจริงไหมนะ ก็ประมาณ300วินาทีก็ประมาณกี่นาทีวะ 4-5 นาทีได้ปะ 4-5 นาทีน่าจะได้นะครับประมาณนี้ปะนะครับก็ดูกันไปแล้วกัน ประมาณ5นาทีเป๊ะนะครับ5นาทีเนี่ยมันจะเชิญ1ครั้ง ก็คือคนที่เขาหลุดเนี่ยเขาเข้ามายืนรอได้เลยยืนรอประมาณ5นาทีอ่ะนะครับ5นาทีแล้วตัวเนี้ยมันก็จะเชิญอัตโนมัติโดยที่ตัวเนี้ยเจ้าของตัวเนี้ยนะครับโดยที่เจ้าของตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องไอ้นี่เลยนะครับไม่จำเป็นต้องมาบอกให้เขารับเลยว่าทักไปบอกคนนู้นคนนี้นะว่าเขารับเลยนะครับเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเชิญอัตโนมัติไหมนะครับ ประมาณ5นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ เรารอกันมาสักพักแล้วนะครับก็มันก็วนลูปมาแล้ว พอมันวนลูปมานะครับเห็นป่ะมันก็จะเชิญอัตโนมัตินะครับโดยที่อันนี้ผมไม่ได้กดนะอันนี้ผมไม่ได้เชิญไปนะครับนี่คือมันจะเชิญอัตโนมัติถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยตัวตรงข้ามที่เราตั้งกล่องไว้เนี่ย on อยู่นะครับเนี่ยที่เราตั้งปาร์ตี้ไว้เนี่ยเขา on อยู่นะครับมันก็เชิญไปอัตโนมัติเห็นป่ะก็คือเอาง่ายๆถ้าสมมุติว่าตัวเนี้ยเขาหลุดออกจากปาร์ตี้คุณตั้งตามที่ผมตั้งเนี่ยนะครับตั้งตามนี้เลยนะครับชื่อตัวปาร์ตี้เว้นวรรคชื่อตัวละครเนี่ย เวลาเขาหลุดออกไปเนี่ยให้เขาไม่ยืนรอเลยยืนรอตรงไหนก็ได้ในเซิร์ฟนั้นนะครับ09ก็ให้เขายืนรอ09เดี๋ยวพอนะครับช่องสนทนาที่ผมตั้งไว้เนี่ยคำสั่งที่เชิญปาร์ตี้อัตโนมัติเนี่ยมันทำงานเนี่ยมันก็จะเชิญไปอัตโนมัติแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็รอกดรับอย่างเดียวแล้วก็มาตี้ปกติ บางคนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่หน้าจอเขาเป็นหัวตี้นะครับเขาไม่ได้อยู่หน้าจอ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่คนตี้กันเขาหลุดออกไปเนี่ยเราก็ต้องมาจอเพื่อรับถูกป่ะครับ แต่ถ้าเราตั้งแบบนี้นะครับตั้งแบบนี้ให้มันเชิญอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะทำให้เราสะดวกสบายนะครับ ง่ายขึ้นในการรับเพื่อนๆนะครับ หลายๆคนนะครับ เข้าปาร์ตี้อัตโนมัตินะครับ โดยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็แค่รอกดรับอย่างเดียว ส่วนฝั่งที่เราเป็นหัวตี้เนี่ยมันก็จะเชิญไปอัตโนมัติ ในตี้คุณมีกี่คนผมสมมุติเลยนะครับว่าสมมุติว่าในตี้คุณมี 8 ตัวเต็มๆนะครับ8 คนเต็มๆเนี่ยหัวตี้เนี่ยก็ตั้งชื่อไปให้ครบเลยเนี่ยอ่ะนะครับก็บรรทัด2ปาร์ตี้ตามชื่อติ๊กปาร์ตี้ตามชื่อติ๊กตั้งให้หมดเลยทุกตัวในตี้นะครับไม่ต้องรวมตัวเรานะถ้าเราเป็นหัวตี้เอาแค่ลูกตี้นะครับเวลาใครหลุดคนใดคนหนึ่งก็ให้เขามายืนรอเลย มันจะได้ทำให้ ไวขึ้นแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาด้วยไปอยู่ตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องมาอยู่หน้าจอไม่ต้องมาวิ่งตลอด เพราะบางคนเนี่ยเน็ตบางคนเขาหลุดนะบางที 24 ชั่วโมงหลุดทีแบบผมทูเนี่ยมันหลุดทุก 24 ชั่วโมงแล้วก็ต้องมาคอยรับตี้รับตี้มันก็ไม่ไหวนะครับ มันก็เชิญเองอัตโนมัตินะครับ มันก็จะทำให้ดูสะดวกสบายยิ่งขึ้นเห็นปะนะครับ โดยการตั้งคำสั่งสนทนานะครับ เป็นคำสั่งนะครับ เชิญปาร์ตี้อัตโนมัติเนี่ยก็ตั้งตามผมเลยนะครับ delay มากสุดก็คือวนเนี่ย300 วินาทีน้อยสุดนะ คือถ้ามากกว่านี้มันก็นานไปเอา 300 วินาทีคือต่ำสุดแล้วกันนะครับ โอเคมันก็ไม่ยากนะครับไม่ยาก มันก็บางคนไม่รู้นะผมกดยกเลิกไปแล้วกันนะครับผมปิดกล่องก่อนนะครับ บางคนไม่รู้นะ หรือบางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้นะครับ ใครที่ไม่รู้ก็ลอง เอาไปใช้กันดูนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ติ๊กคำว่าสนทนากดเซตนะครับ แล้วก็ทับปาร์ตี้นะครับ พิมพ์ว่า ปาร์ตี้เว้นวรรคชื่อตัวละครของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยตัวที่ผมจะให้เขารู้เวลาหลุดเขา จะได้เข้าอัตโนมัติก็ชื่อเฟียวบันไลผมก็จะตั้งไปนะครับ แล้วก็กดบันทึกเปิดกล่องตามปกตินะครับ ตีมอนตามปกติเลยเราเป็นหัวตี้ ตั้งเฉพาะคนที่เป็นหัวตี้นะ ถ้าเป็นลูกตี้นี่มันเชิญใครเข้าตี้ไม่ได้อยู่แล้ว ต้องเป็นหัวตี้นะครับถึงจะตั้งได้เขาก็จะตั้งใช้กันอย่างนี้ แทบทุกคนนะครับที่ตี้หลาย ๆ คนนะไม่ได้ทำตี้เองนะครับ แบบเพื่อนคนนู้นคนนี้ตี้ด้วย 6-7 คนอะไรเงี้ยก็ว่านไปเผื่อเราออกไปทำธุระจะได้ไม่ต้องมาเปิดจอมาวิ่งมาดูจอนะครับ ขับรถมาเพื่อรับตี้ไม่น่าไหวนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะเป็น trick เล็กน้อยๆนะครับ ที่มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ หรือบางคนรู้แล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กันด้วยนะ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากันใหม่ เอานี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ